แตกเนี่ยกลางถนนเป็น10
โอ้
10ใบเลยนะครับเจ้าของห้องคนปัจจุบันคาดว่าไรเดอร์คนนี้เขาเป็นแฟนของเจ้าของห้องคนเดิมอ่ะ
อืม
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ครับหนุ่มพนักงานส่งอาหาร คนนี้หัวร้อนหยิบเอากระถางต้นไม้หน้าห้องพักนะครับปากลางถนนนับ10ใบเลยลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็บอกว่าจุดนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลปรุใหญ่อำเภอเมืองของจังหวัดนครราชสีมาก็พบว่าหน้าห้องพักเนี่ยมีร่องรอยของเศษหินเศษกระถางต้นไม้เสียหายหลงเหลืออยู่ด้วยแต่ว่าไม่เจอเจ้าของห้องนะครับทีนี้สอบถามไปยังคุณทัศกรอายุ38ปีเป็นเจ้าของห้องจุดเกิดเหตุคนปัจจุบันก็บอกว่าพนักงานส่งอาหารคนนี้น่าจะเป็น แฟนเก่า เจ้าของห้องเนี่ยน่าจะเป็นแฟนเก่าของพนักงานส่งอาหารคนนี้แล้วเข้าใจว่ายังอาศัยอยู่ที่ห้องแล้วมีปัญหาส่วนตัวกันก่อนจะมาบุกพังข้าวของหน้าห้องพักแห่งนี้นะครับก็คาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยยังไม่รู้ว่าแฟนเก่าตัวเองเนี่ยเขาย้ายออกกลับไปอยู่ต่างจังหวัดนานแล้วครับ